ยังเป็นเปลี่ยนอยู่
เออแม่นอีหลี นี่ค่ะ
ทางเขายังเป็นเปลี่ยนอยู่เลย
บ่ตีงก็สร้างมาแล้วฮะเอา ตีงอยู่ๆเลย
นี่
โอ้ ของ
เรียบร้อยครับ
เหยียดคิงนิ่งปาดว่าแม่นหมาน้อย เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้ว
ติงหยุดเลยเอาโอ้ยมึงตัวใหญ่บ่ค่ะ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะลมพัดวีวีอากาศเย็นๆแบบนี้ปูสิพาพี่พาน้องมานอนหน้าหาใส่บ่วงหนูค่ะ หมายเฮามื้อนี้ก็สิใส่แบบย้ายๆไปเนาะค่ะเดี๋ยวจะเริ่มต้นจากตะข้องข้างๆสระนี่ล่ะเนาะค่ะแล้วก็สิเบิ่งนำพื้นที่โพนแล้วก็นำคันไถนาน้ำหน้าเขาเนาะค่ะมื้อนี้เฮาเตรียมบ่วงมาหลายเติบค่ะประมาณจัก 40-50 หลังใดเนาะแต่ว่าจักสิใส่ได้ส่ำใดต้องไปเลาะเบิ่งหมายก่อนค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปใส่บ่วงนำกันเลยค่ะ เห็นข้องมันอยู่บ่ล่ะเฒ่า
สวัสดีครับ
ใส่ข้องหนู
นี่มาเบิ่ง นี่ของ มันเป็น
โอ้
น้อง
ค่ะพี่น้อง
นี่
บ่อยากไปคือแห้งเนาะ
มาแต่พุ่นมาทีเลย
ไปทางขวามือพี่เนาะ
พุ่น โอ้อยู่พี่ครับมาเบิ่งหู
ใส่
เขาหูใด นั่น หูเก่าปีไก่นี่เด้แต่ว่ามาอยู่ใหม่เห็นบ่ ยังเป็นเปลี่ยนอยู่
เออแม่นอีหลี นี่ค่ะ
ทางเขายังเป็นเปลี่ยนอยู่เลย
เป็นแป้นเลย งามเลยก็หาอยู่นั่นจังซี่แล้วเนาะเนาะ มา
ละใส่อ้อมไว้นี่ก่อนหาแล้ว
ย้ายๆเลยเนาะเดี๋ยวเฮาขออนุญาตใส่บ่วงก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนมันก็ใส่เวลาแหน่อยู่เนาะสิได้เลาะเบิ่งเนาะ
ได้บ่วงมาใหม่พร้อม
อ๋อ บ่วงอันพอลิตส่งมาให้เนาะหัวนี้เนาะโอ้ ใหม่ๆเลยปลุกเสกแล้วล่ะเนาะเบิ่งส่งเนาะ
บ่วงใหม่ก็มีบ่วงเก่ากับปีไก่นี่ก็มีครับ
อันใดใส่ได้เฮาก็เอามาใส่เนาะ
ไป
ป่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่บ่วงก่อนค่ะเดี๋ยวมันสิค่ำสิมืดก่อนสิบ่เห็นข้องหนูเนาะ
ครับ
ถ้าลุ้นนำกันค่ะช่วงหัวค่ำเนาะยามรอบหัวค่ำแล้วก็รอบเช้าแล้วเนาะ โอ้ อากาศเย็นเด้มื้อนี้ ไปค่ะ หาลุ้นบ่วงนำกัน
ไฟไหม้แล้วพี่น้อง ไฟไหม้
<laughs> หุงดีเนาะ ไฟไหม้นี่เนาะ
แจ้งแจ้ง ไฟดีขนาด
เออ แต่ว่าไฟไหม้สิหมานบ่ล่ะหึ
บ่ติงเลย
บ่ติงก็ซ่างมันแล้ว ฮะ
เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว
ติงอยู่หยุดเลย มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่หลังแรก เอาเลย เอา อยู่จังมาก
โอ้ย ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว งามๆ
เออ ขอจัดการก่อนครับ
เดี๋ยวให้ขอจัดการ จัดการมันก่อนค่ะ
โอ้ หลังแรก เอาเลย ตัวใหญ่แฮงเขา โอ้ย บ่วง
เบิ่งค่ะ มุ่นอุ่ยปุ้ยเลย โอ้
โอ้ย บ่วงใส่
บ่วงตัวนี้บ่วงอันเฮา บ่วงเก่าเฮาตัวนี้
บ่วงเก่า โอ้ บ่วงในเตยตัวนี้ สั่งมาให้
เออ
ส่งมาให้แต่อุดร
ตัวบักใหญ่เลยค่ะ
โอ้ มุ่นแล้วล่ะ
มุ่นอุ้ยปุ้ย เสียเลย เฒ่าเก็บโฟมเนี่ย เดี๋ยวเฮาสิได้มาหา ผัดสิว่าบ่วงเสีย
เออ ไป
เบิ่งต่อค่ะ เฮาใส่ไว้นี่บ่หลายหลังปานใดเด้ ห้าหกหลังได้บ่เฒ่า
เออ ประมาณนี้
นี่ค่ะ โฟมเฮาอีกอันหนึ่ง คันมิดๆ แนวนี้ มีอยู่สองอย่าง บ่ถืกกับเรียบร้อย
คิดว่ามันมีตัวเดียวนี่แหละ
มันเฮาใส่อ้อมโพนเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
เป็นได้เฒ่า เรื่องนี้เฒ่าต่ำใส่หลังหนึ่ง ติงบ่ ข้อยว่าก็สิตัวเดียวนี่ล่ะ
เออ ไป
เนาะ
ไปไม้
ไป ต่อไป ไม้ต่อไปเลยค่ะ มีหม่องย่างอยู่แม่นบ่ โอ้ หมานคักเฒ่าเอ้ย แวะลงมาก็หมานเลย นำจังซี่นี่บ่ค่อย อันนี้คือนำโพนปานใดเนาะเฮาเนาะ โฟมเฒ่าต่ำ
คลองขามคันไถนาดิ คลองงามๆ เลยนี่ ลอดไปนี่ ลอดมาเลย
เป็นคลองออดลอดอยู่
ไปเรื่อย
เหยียบคลองเฒ่าต่ำซะ ลมวีวี
เข้าหน้าหนาวก็ ว่า
แต่มีลมก็ได้ยินเสียงธนูวาวเลยเด้ค่ะพี่น้อง เกือบ 10 ลำเนาะ เพิ่นเอาขึ้น
ระวังเลย
จ้ะ บอกข่อยเด้อ ข่อยสิได้ย่างข้าม
ไม่เบิ่งกล้วย นี่เห็นบ่กล้วยมันไม่เลยดิครับ เห็นบ่
พุ่นน่ะ
กล้วย
พุ่นขี้ดินขาวพุ่นมันขุดลงไปพุ่น
ขุดออก โอ้ยไม้นี่ไหม โคตรจริงนะโต ไม่ใช่เบ็ด
บ่ตีนก็ไปลุ้นตอนเช้า
โอ้ยเสียงสนุกว่ะ
ยังว่าดื้อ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 อยู่โอ้ย
ระวังเหยียบด้วยนะ
<laughs> บ่วงตะตำ
ก็ถึงสักหลังเลยไม้นี่
ข้อยมักยามหนาวก็ญ้อนมีเสียงวาวนี่เด้อธนูวาวนี่เด้อ มิดอิ่มซิม
เงียบเบิดเลย
บ่ติงเลย
ไม่ตี
งามๆเลยเนาะ
งามเลย
เห็นของแบบชัดเจนเลย ติงบ่เฒ่ามิดอิ่มซิม
บ่ตีสักหลังเลย <laughs> เงียบเลยไม้นี่ ไม้งามๆไหม
มันตื่นกินเฮาบ่จักเฒ่า
ย่านไม่ดอก
มิดเลย
บ่ออกเลย อีกหลังนึงเดี๋ยวไปไม้ไหม
เขามันหลายหลายมันจับจุดยาก หลังนี้
มิด
มิด <laughs> ไปไม้ต่อไปเลยสนะล่วงออกพุ่นเลยเนาะ
ไปครับ ไม้ต่อไปครับ ผมเอาใส่บ่เบิดดอกครับพี่น้องใส่ ประมาณ20-30 ลังนี่แหละ ประมาณ30 ลังนี่แหละ
เฮาก็เอามาเผื่อเนาะ ก็หาหม้องใส่ยากเดะคันคลองบ่ชัดเจนก็บ่ได้ใส่
เท่าไหร่ โอ้พี่ โอ้
นี่เด้โฟมเฮา เป็นใด
เฮ้ย
อิหยัง
โอ้ แม่นนี่เนาะ
นี่เด้โฟมทางขวามือเจ้า
เฮ้ยบ่เห็นบ่วง
ฮะ
บ่วงบ่เห็น
เฮาก็ใส่ล้อนี้ตั่วล่ะ
นี่ข้อยใส่นี่อยู่ข้อยจำได้อยู่นี่
เออ
นี่โฟมอยู่นี่
อย่าฟ้าวโฟมออกมันสิหลง
ไม่ครับ
เจ็บไว้ก่อน ฮะ คือมิดแท้บาด
เฮ้ยมองเดียวเพราะว่ามัน
บ่แม่นหมาบ่เฒ่าเอาไป หึ
ห้อยหญ้า แตกอยู่นี่เดียว
แนวใด
เขาว่ามันลงพี่เห็นห้อยหญ้ามันนี่บ่ นั่นเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เฒ่าตำหาเบิ่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนครับ เพราะว่ามันเข้าป่าเขาดิ
หมา
เฮ้ย อีหลีเท่าโอ
ฮะ ไส
้
อยู่ในป่าเขาพุ่นน่ะ
นี่
ไส
นี่
โอ้ ของ
เรียบร้อยครับ
เหยียดคิงนิ่งป๊าดว่าแม่นหมาน้อย
โอ้
โอ้
โห
เรียบร้อยแล้ว เหยียดคิงนิ่งแล้ว
มา
มันของกกเขา มา
ป๊าดโถตัวนี้ไหม
จัดการเลยเฒ่าตั้มอุ้ยตัวบักใหญ่
โอ
ว่าแม่นหมาน้อยเว้ยพุ่นน่ะอู้
้
ใหญ่แฮงเดี๋ยวเอาออกมาก่อนค่ะ
โอ้
เบิ่งค่ะโอ้ยบักใหญ่ว่าแม่นหมาน้อย ปะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกเลยบ่วงตัวนี้ข่อยย้านเสียเลยอยู่เฒ่าเดี๋ยวให้ข่อยออกก่อนข่อยสิเหยียบกกเขา
ไป
พ่อตาสิมาลงพายห้อยหมาบ่เหยียบกกเขาแล้วสิว่าเด้ <laughs> ปาด มาโผดมาโผดแท้
โอ้
ใหญ่แฮะสองตัวนี้โลกว่าโลครึ่งได้บ่เฒ่ามุนอุ้ยปุ้ย
โลกลัวแล้วนี่
พุ่นน่ะ
บวงมุนเอาหับเลย
โอ้ เสียไปแล้วสองหลังแล้วล่ะบ่วงเฮามุนแฮงคุ้มค่าอยู่ดอกเนาะ
เสียกระช่างคุ้มค่ามัน
ไปเก็บโฟมเลย ไปต่อค่ะ
เป็นหลัง
โอ้หมานเกินคาดแฮง เหลี่ยมแม่แมบบ่เฒ่า
ข้างขามพัฒนา นี่บ่นี่ขาม
โอ้ติงล่ะหลังนี้อู้คลองออดหลอดเลย
มันขามมันนี่ พอยายมันก็แม่นตัวนี้ละขามนี่เลย
นี่เป็นคลองเลยค่ะ
วน
เห็นแบบชัดเจนเลยเห็นเด้อ นี่ค่ะ นี่ลงไปนี่
เอาไปครับ
ไป ตัวใดก็สร้างเอาไว้ซะก่อนมื้ออื่นเช้าไปทะลุนอีกหาเทื่อมีหลายตัว
หก
หญ้าแบบหกเลย
เดี๋ยว
จังซี่ละมันมัก นี่
ใช่ จริงว่า
เห็นไหม
โอ้
มิดอิ่มซิมบ่เฒ่า
จริงเลย นี่ก็บ่หลายหลังนี่สี่หาหลัง
โฟมเฒ่าต่ำ ใส่แบบใหญ่ๆ
ใส่ในบุญ ย่ำโฟมอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวหาโฟมอย่างเดียวเลย จริงบ่เฒ่า ตื่นบ่
ตื่นนะ รุ่นเศร้า
บ่เป็นหยังไว้รุ่นเช้า เด็กโฟมเฮา ติงบ่ เฮ็ดอิ่มซิม ติงบ่
นั่นเอา
เห็นแล้วเห็นแล้วติงหยุดหยุด
เห็น
ใส่
แต่ดัก
เห็นแต่ดัก
เด้
เห็นแต่ดักกับหางโอ้ ย
ใน
อีกแต้มหนึ่งนี่มันไป
การ โอ้พี่มันพลาดมาเหรอ อันนี้ก็พลาดมาเลย
หลุดผ่าน
เดี๋ยว ข้างตัวนี้ไว้ก่อน มาเทียมนี่
หาเทียมีหมูแม่นบ่
มีหมู
มึงค่ะมึงค่ะนี่หยุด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 อยู่นี่เห็นแต่หาง
มา โอ้ พอดีเขาหู้พอดีเขาหู้
เสร็จเท่าต่ำ
เนาะเสร็จครับเดี๋ยวจัดการก่อน
จัดการก่อนค่ะ เอามาเท่าเอ้ย เพิ่มอีกแต้มหนึ่งโอ้ยหนังอึ้งตึงบ่แม่นหลังสุดท้ายแล้วบ่ล่ะนี่
เออมัน บ่
แม่นบ่
โอ้แม่น
แม่นบ่
อีหลีหลังสุดท้ายอีหลี
ว่าแม่นสุดท้ายแล้ว
โอ้มันเฉย
เจอบ่วงปลุกเสกพอฤทธิ์เข้าไป
เออ บิด
เรียบร้อยบ่วงก็เรียบร้อยคือกัน
บิดลังงาง เรียบร้อยไปเลย
เออบ่เป็นหยังหมานอยู่
อะ เรียบร้อย
อู้เขาท่าคัก
เฮ้ยไปเอา
เก็บไปเลยเด้อโฟมเด้ออันตัวโอ้ตัวนี้จะเอาหญ้ามัดเนาะหมานคักค่ะ3แต้มงามๆเลย
เออ มีแต่ใหญ่ๆเลย
สุดยอดเลย <laughs> ปะหาเห็นแนวอย่างแนวกินค่ะถ้ากินข้าวแลงนำกันค่ะ
ไปครับไป ครับ แซ่บๆมัน
หมานแห้งเฒ่าเอ้ย2 โลพุ่นนี่นั่น
ไฟแห้งโพด เคี่ยวเคี่ยวออกเดี๋ยวสิไหม้ก่อน
ไหมก่อนสุกซะแล้วเนาะ
พุ่นน่ะรุ่นนี้แมวย่านรุ่นนี้ <laughs> อุ้ยมึงครับพี่น้อง
ตัวบักใหญ่เลยเนาะ
มื้อนี้ปิ้ง
ตอนซ้อนแฮง
ปิ้งตัวใหญ่เลยเนาะ
จองขาโอ้ยมันเด้อ
เออ ว่าพุ่นละขา
<laughs> ผู้ละขา
เออพุ่นเนาะอุ้ย
ใหญ่แฮง
ใหญ่แฮงพี่น้อง
ตอนซ้อนครับ
เออใครอยู่นำหาพ่อเนาะ
แม่
มันไปบ่ไกล
มันแฮงเลย
นะฮะ คักเป็นหยังมื้อนี้เฮาย่างแซ่บๆกับตำบักหุ่งบ่เนาะ
แต่ว่าแม่นๆ
แม่นบ่ เนาะ
สิปิ้งให้มันเหลืองได้อยู่บ่ล่ะนี่
ใจเย็นเอาแล้ว
แต่ว่าไฟงามแฮงเลยใช้เวลาแหน่อยู่เดะนี่เนาะ
ปิ้งจั่งซี้ต้องใจเย็นครับคันบ่ซั้นไหม้ก่อนคันบ่ซั้นก็
ไหม้ก่อนสุกเนาะ
คันบ่ซั้นก็ไหม้ก่อนสุกแล้ว
แม่น
ไฟนี่ต้องค่อยๆไป ต้องเคี่ยว
แต่ว่าถ่านงามอยู่
งามอยู่แต่ว่าแรง <laughs> เคี่ยวออกเรื่อย บู๊ย ใส่ปูดอง
หอมกับปูดองห่วยๆเลย
ช่วงนี้ตำบักหุ่งต้องมีปูดองใส่นำ
แม่น
นี่
ยามมันเนาะเฒ่าเนาะ
เพราะกับปูหลายๆแต่มันอันนี้เราเป็นจั่งใด
สุกบ่ล่ะเฒ่า
เหลือง
เหลืองปี๋ๆ
คือเหลืองคักแท้ <laughs> เออสุกแล้วปานนี้โอ้ยงามอยู่งามอยู่
เออ สุกๆมา
ไป
เออสุก
เอาไปจั่งซั้นเลยเอาเออนั่น เบิ่งครับพี่น้องบู๊ยครับ
เอ้ามื้อนี้หมานแรง แต่งพาข้าวพาน้ำนี่เอาแบบ
มัน จุกๆไปเลย
จุกๆไปเลย
ปูมันจุกๆไปเลย <laughs> มันเกินคาดบ่คิดบ่ฝันว่าสิมันปานนี้
โอ้ ย ก็คิดซะว่ามันเหลืองอุยหุยเด้อปู่เอ้ย้แต่ว่าสุกอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
นะ โอ ย โอ้
พู้นน่ะโอ้อายทวนๆเลย
ฮ้อนโอ้สุกไอ้ทุนเอ้า
อ้าวพู้นน่ะคำบักใหญ่
แซ่บๆเด้อเปื่อย
เลย
แนวกินเรามีส่ำนี้ล่ะมื้อนี้
เออ
แซ่บคือเก่า
หลายแล้วหลายแล้วส่ำนี้ก็ได้ มื้อนี้กินข้าวข้างกองไฟเนาะ
อากาศเย็นดี
อากาศเย็นๆหนาวๆค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินปิ้งหนูแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับมาพี่น้องมาเบิ่ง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 
โอ้ อ่ะยับกองข้าวก่อนโอ้สุกอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
สุกสุกสุก ว้า
คันอยากให้หนังมันเหลืองๆนี่ ต้องเอาเทียนถอนขนมันไปได้ แซ่บบ่
แซ่บ
พู้นน่ะโอ้เนื้อแบบ นี้เลยเนาะ กับตำบักหุ่ง พู้นค่ะตำบักหุ่ง คิดว่ามันเหลืองเนาะเฒ่าเนาะ
<chuckles>
<laughs> เอาหนังก่อน
ปิ้ง แบบง่ายๆก็จั่งซี้ล่ะ
เออน้ำโขงน้ำปลาน้ำทงน้ำทา
คันสิให้เหลืองๆมันขั้นตอนหลายแรง
หอม ช่างมันว่าแต่มันสุก มันบ่ได้ไหม้เดะแต่ว่า มันเป็นสีที่ เฒ่าตามเอากี่ ร่นขนมันเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น โอ้โฮขาโอ้ยมันคักโอ้ย
บ่เป็นหยังดอกมือเดียว ป๊าด
วันขาไก่บัดนี้
ขามันแหม
จัดไปเลย
จั่งซี้เลยบ่เฒ่า
เห็นเลย
ป๊าดบักใหญ่เลยพู้นน่ะ
ราขาไปเลย
โอ้ ย คิดฮอดน้องแย้มเด้บัดนี้
เยี่ยมมากเลย
น้องแย้มกับน้องแต้มมักกินหนูคักวะ
นี่โอ้ยมันแฮง
โอ้ยอีหลีพู้นน่ะมันคัก เพิ่นบ่อึดแนวอยากแนวกินเด้ สุกดีอยู่ สุกเฒ่าสุกสุก
สุดๆเลย
เป็นไง
ครับ
เข้าท่าเลยเนาะ กินกับตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด มื้อนี้ก็เผ็ดเผ็ดอีหลีหั้นน่ะตำบักหุ่งก็ได้ แต่ว่าคันบ่เผ็ดมันก็บ่ส่วงเนาะเฒ่าตำเนาะ อีกสองตัวม่วนที่ได้มานี่เฒ่าตามเพิ่นก็จัดการแล้วเดะค่ะพี่น้อง จัดการนั่นลนไว้เรียบร้อยแล้ว
แม่น
ย้านมันเป็นแนวอื่นเนาะเพราะว่ามันเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็สิคั่วไว้
แต่ว่าก็ไคอยู่ดอกอากาศมันเย็นอยู่ถือว่าเย็นเลยล่ะมื้อนี้
เย็นจ่อยๆเลย
ไคอยู่ไฟเราก็กองใหญ่ <laughs> เออเข้าหน้าหนาวเต็มตัวเลย
ตอนนี้ เข้าหน้าหนาวเต็มตัวเด้อ
แซ่บคักปิ้งหนู
มันขา
เฒ่าเอ้ย
ไอทวนๆ
เนื้อมันบ่แม่นเนื้อไก่เนาะ มันใหญ่แรง บ่แม่นธรรมดาเดะเนี่ย มันเกินคาดคัก โอ้กินปิ้งหนูไปนำกับตำบักหุ่งไปนำมีเสียงธนูว่าวนำสุดยอดเลยเนาะ
แม่น
พู้นน่ะดื้อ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 อยู่เทิงพู้นน่ะ
บรรยากาศดีดียามหนาว
ดึกๆมามันเงียบๆนี่รถบ่ค่อยแล่นนี่ได้ยินแต่เสียงธนูว่าวนี่โอ้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่บรรยากาศบ้านเราเนาะช่วงนี้เนาะเฒ่าเนาะ
หน้าหนาว นอนนายามใดฟังเสียงธนูน่ะโอ้ย คักเว้ย
<laughs> เออ
หลับดีขนาด
เออผู้เพิ่นเฮ็ดว่าวธนูเพิ่นก็ว่าแต่ลมมาเพิ่นก็เอาขึ้นโลดเดะ
แม่น
เออเข้าท่าเลย เอาค่ะซั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันเนาะ
ครับ
จะได้พักผ่อนค่ะถ้าลุ้นนำกันรอบเช้าพู้นล่ะเนาะ
กินต่อมื้อเช้าครับ
อืม อืม มันแล่นไปกินน้ำบ่หรือจั่งใด
ไปกินน้ำ เพราะว่าฝั่งหนึ่งนั่นน้ำแห้งแล้ว
มันแล่นข้ามคลอง ตั้งแต่ แหมันมานี่ สองตัวแล้วแม่นบ่ ที่รถเหยียบมันน่ะ
แต่ว่าตัวนี้กับตัว ของครูบอกเกี่ยวกับตัวใดนี่
ตัวมันลงน้ำแม่นบ่
เพราะตัวนี้แหละ
แม่นเด้ตัวนี้ล่ะใหญ่ คันได้นั่งผิงไฟแล้วก็บ่อยากออกจากกองไฟดอก อุ่นดีเนาะเฒ่าตำเนาะ
ลุกขึ้นมาแต่เช้าพุ่นครับ
<laughs>
มาดังไฟผิงแจ้งจังปางอะบ่ทันได้เช้าอยู่
อากาศเย็นๆมันแล้วบ่อยากออกจากกองไฟเลย <laughs>
ช่วงนี้อากาศเย็น
แม่น
ต้องหาไฟผิงแหน่
บ่มันพอไปแล้วบ่เฒ่ามันแจ้งส่ำนี้เดะนี่ข้อยว่ามันบ่มีแสงแดดดอกมื้อนี้
ไปตัวซั่น <laughs> ไปครับหาเลาะยามบ่วงเฮา
เนาะ พอเห็นแล้วล่ะเนาะ ไปซั้นนะ ไปหาลุ้นบ่วงเรานำกันค่ะรอบเช้าอึ๊บ
ไป
ใส่อุปกรณ์เรา
ไปเฮา
ลุย เย็นจ่อยๆเว้ยออกจากกองไฟ <laughs> นี่ เมื่อคืนได้อยู่นี่ละแต้มหนึ่ง
เบิ่งช่วงที่มี
อุยุอุยุงามๆเลย
เบิ่งช่วงที่มีตัวเดียวนั่นล่ะ
<laughs> เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เรากู้ไปเลยล่ะเนาะบ่วงตัวนั้น ติงบ่เฒ่า
มีตัวเดียว ใช่ป่ะหลัง
หม้องหั้นเรากู้แล้ว
โอ้นี่
เอาอีกบ่ ว่ามันสิเหยียดกิ่งนิ่ง
โอ้งามๆเลยเว้ย บ่พลาดอีหลี
นี่ละมันอยู่ในโพนนี่ล่ะ
มัน
ไก่น้ำไก่ในนำ
โอ้มีตัวเดียวนี่ละ ไปดูครับ
<laughs> บ่แน่บ่แน่ <laughs>
3-4หลัง เบิดเลย
เอาเบิ่งทั้งเทิงอีกหลังหนึ่ง ดกปกติก็สิมีห้อยมีหูมีเปลวเนาะเฒ่าเนาะ เบิดแล้วอยู่นี่สี่ห้าหลัง
นะครับไปต่อ
ไปใส่ไม้ต่อไปเลยค่ะ
นี่ฟ้อง
มันไปเรื่อยๆเนาะมันยังบ่ทันนิ่งเนาะ
นี่เห็นบ่ฟ้องมันเสียฟ้อง
เออ
มันขึ้นมาเลย
โหนี่แม่นอีหลีนี่นี่ หญ้าจนโยบเป็นคลองออดๆเลยนี่งามๆเลย
นี่ มัน
<laughs>
ฟ้องขำพัฒนา
เออ งามๆเลย
อุ้ยอันนี้ฟ้องอยู่วะดีดวะ
นี่ค่ะ ฮะ
บ่วงดีด
บ่แม่นลมเฮ็ดดีตั่ว
จัก
ลมแรงเติบเด้อเมื่อคืน กู้ไปเลย
มันใช้ไง
คือบ่น้อเช้านี้เนาะ เป็นจั่งใด
กลมบ่
ยังคือเก่า ฮอดแต่บ่ติง
ขวยมัน ที่ร่น
เออนี่กล้วยงามๆเลยค่ะพี่น้องที่เอาให้เบิ่งเมื่อคืนนี่ นี่ ขี้ดินเป็นขาวๆอยู่ มันเหลือบ่หลายหลังเด้นี่ เหลือบ่หลายหลังเด้หวะ
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย ติงติงติงหยุดๆเลยเอ้าโอ้โอ้ยมึงตัวใหญ่บ่ค่ะโอ้เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว มึงดูเถา
โอ้ยงาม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 
โอ้งามๆค่ะงามๆงามๆอยู่จังมั่งแล้วมามามาเฒ่าตั้มจัดการก่อนเฮา
เดี๋ยวจัดการก่อนบาดนี้
เออได้แต้มราคาเช้านี้ <laughs>
เรียบร้อย
งามๆคือกันเว้ยเฒ่า บ่ขี้ร้ายเด้ตัวนี้
บวงไหม
<laughs> มุนอุ้ยปุ้ยอีกแล้ว
มุนอภัพ ไปเนาะ
เออไปตัวนี้เรื่องปกติเลย
โอ้ยยังว่า เป็นแต่บ่ได้รุ่นเช้านี้เพราะว่าถือข้างกันขึ้น
<laughs> แม่น
ได้ถือ
ไปนี่เท้าบ่วงเท้า
นะ
นี่ม่วนจะวางไว้
เกือบมันลืมเลย
บ่ลืมเนาะข้อยเบิ่งอยู่ นี่เท้า นี่โฟมหยังนี่
เออ
เฮาได้ใส่อยู่เด้อ ผัดสินอนปงคูหลูอยู่ซะ
เจ้าของหวยบ่เนี่ยตัวนี้
บ่แน่แหล้ว โอ้ใส่ดักหน้าดักหลังเสร็จเท่าต่ำจนได้เนาะ
ต้องใส่ดักจังสิเด้
เออ
ตุ่มใส่เลย
บ่ถือข้องหนึ่งก็ถือข้องหนึ่งแล้วว่าติ
บ่ข้องนี่ใส่ใส่หัวมัน
เออ <laughs> คันได้เห็นของแล้วใส่จุ่มไว้เลยเด้ เอาให้ชัวร์เลย
บ่ติงเลยบ่
สองหลังอยู่นี่
ตัวเดียวนั่น
ติงบ่เฒ่าติงบ่
ข้องงามๆบ่ติงเลย
มิดอิ่มซิม
ทางเขามัน เป็นแป้งเลย
<laughs> ทางเขา
มีตัวเดียวนี่แหละ
เออ โอ้ยเบิ่งของมัน พู้นน่ะเป็นเอิดเติดงามๆเลย ขุดคันไถนามุ่นเบิด
อีกหลังสุดท้าย ตัวเดียวนี่ละ
คืออยู่เฒ่าเอ้ย ก็แล่นอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่
มันสิเข้าหูมันติดแล้วมันสิเข้าหู
เออ หูมันอยู่อั่นคันไถนานี่เนาะ
อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเบิ่ง
อ้าวเบิดแล้วเช้านี้ได้แต้มหนึ่งค่ะ
มีติดไม้ติดมืออยู่แต้มนึง
เออ
ไป
ไป กลับไปเถียงนาหน่อยเฮาไปเก็บของไปเบิ่ง ผลงานรวมแต้มรวมเฒ่าตั้ม คันสิมันหมานแน่ละย่างโตปิวไปเลยเนาะ <laughs>
มันเฟ้ยเลย
เอ้ยถือว่าหมานได้นี่เฒ่า <laughs> เกินคาดแน่
รอบแรกรอบนี้ก็เอาเลย
เออ ใส่ละม่วนเฮาล่นไว้เมื่อคืน โอ้ ทานงามแฮงเป็นตะกี้ข้าวดีแฮงเฒ่าตั้ม
เดี๋ยวเขาจะรุ่นให้มันเร็วก่อนเขาจะขึ้นเนี่ย
เออพอดีเลยเอาไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินค่ะเช้านี้ นี่ แต้มหนุ่มๆงามๆ
ของเสาร์นี้
ตอนเช้าแต้มหนึ่ง มื้อคืนเฮาปิ้งตัวใหญ่เลยเนาะแซ่บๆค่ะพี่น้อง อันนี้ม่วนเฒ่าตั้มล่นไว้
รุ่นไว้ครับ
สองตัว
นั่น
เดี๋ยวล่นอีก โอ้
ฮะ
พู้นน่ะ
<laughs> มีเต็มอยู่
นี่ เช้านี้เหลือไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน3แต้มเนาะเดี๋ยวข้อยสิไปฟักมุ่นๆหมกใส่ปีกล้วยสู่ผู้เฒ่ากินข้าวเช้านี่ล่ะเนาะ
ครับ
ถือว่าหมานคักอยู่ดอกค่ะบ่วงเฮาบ่ได้ใส่หลายปานใดดอกเนาะ
ใส่ประมาณเท่าเกือบ30นี่แหละครับ
ประมาณนี้ล่ะโอ้เข้าท่าอยู่
ในการอยู่
เอ อ
รอบหน้า
เปิดฤดูกาลเฒ่าตั้ม <laughs>
แม่นหาอันคว้างได้หาไว้ได้ก็ไปอีกอยู่
แม่นช่วงนี้ก็สิใส่บ่วงดูๆแหน่ล่ะเนาะอีกจักหน่อยนี่แฮ่งสิได้ใส่ดูเนาะเฒ่าเนาะยามมัน
แต่ว่าอีกจักหน่อยคนก็หาหลายเด้บัดนี้สิทันเพิ่นบ่ทันนะ
แม่น เออไผสิหมานกว่ากันล่ะเนาะหมานไผหมานมันเนาะไปเดี๋ยวเฒ่าตั้มล่นขนหนูข้อยสิไปเก็บของขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
ครับ ลงกันมา
หมานคักเฒ่าเอ้ย